เข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้ะพี่น้อง ลูกค้าเข้ามา <laughs> ลูกค้ามาจากทางใดเพิ่นขี่รถเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้ามาแล้วเพิ่นแวะมากินกาแฟเนาะพี่น้อง
แก้วทะเลกับแก้วไม่ถึงว่าแล้วอะไรก็เป็นสุด
<laughs> ลูกค้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมากินกาแฟ ร้านน้องเตย
ว่าท่านได้ว่ากับแม่ยาย
เพิ่นมาแต่ธุระเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นเลยแวะมาเนาะเพิ่นมาแต่ธุระ ลูกค้าสาวสวยเด้อจ้าเพิ่นมาแต่ธุระเพิ่นก็เลยแวะมากิน
ตั้งใจมาค่ะเพราะได้มาตั้งเวลา
เด้ เอาตั้งใจมาโอ้ตั้งใจมาลูกลูกค้าโอ้น่ารักมากเลยค่ะ น่าฮักอีหลีลูกค้าพี่น้องเอ้ยว่า สวยค่ะกล้องยายนุ้ยสวยค่ะ กล้องยายนุ้ยหัวล้านสวยค่ะ ไม่ต้องห่วง มาพี่น้องโอ้ยลูกค้าแวะเข้ามาดีใจหลายพี่น้อง
ไปกดติดตามให้เราเนี่ย
ตั้งใจได้นะพี่น้องตั้งใจว่าสั้นจ้าช่องยายนุ้ยหัวล้านจ้า
ไปกดไลค์ให้เรา ตอนนี้ไลฟ์สดกว่าค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง
จ้า อัน
บอกว่าเป็นไรนะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวกันจ้าเดี๋ยวสิสิขึ้นดอกจ้า เดี๋ยวเอาเอา เอาคลิปไปให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็ บ่มีเวลามาเบิ่งไลฟ์สดเฮา
ผู้เบิ่งผู้บอก
เรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเรื่อยๆเด้อร้านกาแฟน้องเตยเรื่อยๆจ้าลูกค้าก็สวยๆทั้งนั้นแหละจ้า มีแต่สวยๆเข้ามาได้อพี่น้อง
ค่ะสวยสีเที่ยงแล้วค่ะ
อ่าสวยสีเที่ยงละ <laughs> เออกันเองพี่น้องกันเองเด้อกันเองว่านัวหัวมอน กับ กับอันแม่ค้าลูกค้ากับกันเองขนาด มาแตธุระ มาเด้อมาเด้อปีใหม่มานั่น สวนเสเฮฮา มาม่วนกัน มีมาเรื่อยๆเลยจ้าลูกค้า น้องเตย
แต่ว่าปกติค่ะ
อันนี้ก็มี กาแฟฮ้อนกับขนมปังปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ กาแฟฮ้อน กาแฟฮ้อนโอ้ มาเด้อจ้ามาเด้อ ลูกค้ามาเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ก็พอได้ขายเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณลูกค้าเด้อจ้าเด้อ ทุกคนทุกท่าน เพิ่นมาแตธุระเพิ่นตั้งใจมาแวะว่าซั่นพี่น้อง บ่ได้ว่าบังเอิญผ่านซั่น เพิ่นตั้งใจมาจ้าเพิ่นตั้งใจมา ค่ะกับรถถ่าพี่น้อง
ไม่ได้ขนมปังปิ้งอ่ะ
ปังปิ้งก็มีค่ะอ่าสวัสดีค่ะอุ้ย F เอฟ ซี หน่อยพี่น้อง <laughs> เห็นกล้องอาสนะ <laughs> เป็นบไดยานกล้องเด้อนี่ค่ะกะเฮ็ด สั่งอะไรจ้าสาวสวย
ตามกันเยอะไหมคะ
สั่งเอ่อชามะนาวน้ำผึ้งค่ะกลัวอ้วน
โอ้
มันภาษาได้ลูกค่ะ
เฮ้ยคนสั่งอะไรคะ
ลาเต้หวานน้อย
ลาเต้หวานน้อย
เออ ค่ะ
อืมสั่งให้ถึงเด้อขันหวานหวานน้อยหวานมากหวานตัดขาบอกเด้อ
หวานได้คุณค่ะ
หวานตัดขาใช่ไหม
หวานหวานตัดขาบอกได้จ้าเด้อขันเอาหวานตัดขา เตยกำลังเฮ็ดเน้องพี่น้อง โอ้
อันนี้เอา
มาเด้อเดียด
จ้า
ปีใหม่
ลูกค้ากลับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนาะค่ะ
อืมจ้า มาเรื่อยๆจ้า
เดี๋ยวมื้อนี้ฉันไปซิมมาติมาชมนะคะ
โอ้ครบสูตรค่ะ
ค่ะ
มาชิมมาติมาชม อืม
ค่ะเพราะว่าพี่เต๋อเราเป็นกันเองอยู่แล้ว
ไปแล้วอุ้มพ่อไปแล้ว กัดเขียวได้วะ
<laughs> ลูกค้ากัดแขวเว้าแม่พี่น้อง
อ๋อ
อ่าลูกค้ากัดแขวเว้าเนาะเป็นกันเองเป็น
บอกดีๆไม่ดี
ก็แม่ค้าน่ารัก
กันเองอยู่แล้วแม่
รักหลอกถึงหยอกเล่น
<laughs> กันเองขนาดพี่น้องไง
ลูกค้าจะตายลูกค้าเนี่ย
ลูกค้ากับแม่ค้าที่ขากัดเราพี่น้องไง
มื้อเช้านี่พี่เติมมาได้เหรอ
เป็นบอก
แม่พี่เติมมามื้อเช้าเดี๋ยวพากันไปกินกาแฟสด
เติมเลย
เติม
พี่เติมมัน
โอ้
ต่อการ
เติมอบตกลาง
ต่อกันน่ะ โอ
พากันแวะมากิน
้ เอามาเรื่อยๆเด้พี่น้องเนาะ ก็มาเรื่อยๆล่ะแม่ค้าจังค่อยเฮ็ดทันเนาะ
ถ้ามาพร้อมกันที่ได้นั่งถ่าโดน
เอารถเอาเอาเอารถไถมาหน่อยเกียร์ถนนจักหน่อยนะ
อ่า
มาหลับลื่นไหมมา
อ่ะพี่น้อง
รถเข็นเขาก็ได้เลย
อ่ะพี่พี่เติมก็บอกนังเติมเฮ็ดถนนไหม
เดี๋ยวโอเคก็นี่
อุ้ยอย่ามาทำพี่เติมแจ้งอบตให้เติมเนี่ยสะดอก
เออเอามาเก็บ
ลงอบตเองเลย
ไม่เอามาเก็บให้มันนี่เฉยไหม
อ่า
นี่เนาะนี่มันหลุมหนักกว่า
เราตรวจสอบไปหัวสั้นบอกว่าอัน
มันหลุมทาง
เนาะลูกค้า
นี้แหละ ทุลักทุเลคาเฟ่เขาเอิ้นน่ะ
ทุลักทุเลคาเฟ่
คือรถเก่งมาไม่ได้เลยเมื่อไหร่กูว่าเปลี่ยนมากูพอเลย
ลูกค้ารถเก๋งเขามาได้พี่น้อง
นี่เจ้าของเบนซ์วันนั้นเราตกใจว่า
พี่เติม
เบนซ์ผู้ใด
เออ
มา
เมนเบนซ์ผู้ใดขี่มาของน้าฉันก็ตกใจเนาะ
เออ
ฉันตกใจเนาะเอ้าเบนซ์ผู้ใดมาของน้าฉันว่า
เออเจ้าของเมียนคันนี้ติมามื้อนั่นน่ะ
ต่อไปฉันเลยบอกว่าเอา
แมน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 
เออ
ซาเล้งมาเผื่อจึงจวดจะวาง
เออ
อืม
สิ
เอาซาเล้งมาเนาะ
เอเลตัวตะกี้ขี่ซาเล้งมาจวดเลยเนี่ยหอดไว้กูหนี
เนี่ย
นี่เชียวเบรก
อันนี้อันนี้จุอัน ทุลักทุเลคาเฟ่ เอาอยู่ค่ะ
นะพี่น้อง
ดึงดึง
ลูกค้ากันเองเด้อพี่น้องเด้อ
เราตื่นขึ้น เมนูอาหารเป็นอย่างไงเมนูอาหารคุยได้ป่ะ
เมนูอาหารมียำปลาดุกฟู ต้มเลือดหมู
แล้วก็ แล้วก็
แล้วก็มีขนมจีน แล้วก็มีลาบหมูแล้วก็มี
อ่า เอ้ย
พอปลา
บอแล้วก็มีหนึ่งปลา
เพราะเมื่อวาน
ลูกค้ากับใครกับเขาวคือกันเด้อพี่น้องอ๋อ
เขาจะทำบุญ ทำบุญค่ะเขาจะทำบุญ
เหรอหรือว่าเฮ็ดกับข้าว
เพต้อนรับปีใหม่
โอ้ทำบุญเตี่ยเป็นตาได้ไปร่วมไปฮอดไปถึงบ่
จ้า
เนี่ยเรียกเพลงพระเรียกเป็น
นะคะ
เ
พระ
เนี่ย
ออ
ค่ะ
จะมาหมีสีไผ่สาวพร้อมนะคะ
น้องแอดจ้อย
เออ
ไม่ข่าวจีไผ่มาลงเนี่ย
เป็นว่าสีไหม
โอ้โหโหมันกับลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยกันเองขนาดเลย อืม เห็นว่าสวยๆเพื่อกันเว่าน้ำดีอยู่เด้พี่น้อง
มันนั่นลืมลืมไทยเนาะตื่น
เออ
อ่ากินกาแฟอยู่เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปนะคะ
ตื่นมาเพิ่นขี่รถเบนซ์มาลืมถ่ายคลิปเพิ่น
โอ้นี่ตีเจ้าของรถเบนซ์นะ
แม่นแม่นแม่นเจ้าของรถเบนซ์เด้อพี่น้องเด้อ
เอ อ
กินอยู่นี่ไง
เพิ่นเข้ามาเพิ่นว่า รถเก๋งเข้ายากซั่นพี่น้องทาง
เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วแบบโทรกลับ
เอาเพิ่นเอาสี่ประตูมาเลย
เออ
ไปเด้อ
ทุลักทุเลมื้อนี้เพิ่นเลยเอาอันสี่ประตูเพิ่นมา เออขอบคุณหลายๆเด้อลูกค้าเด้อขอบคุณจ้า
ชงช้าเป็นเรื่องปกตินะคะร้านนี้
ค่ะเรียกไหม
ที่เข้ามาแล้วก็
นิด ร้านนี้ชงช้าเป็นเรื่องปกตินะคะต้อง
เลือดเลือด
อื
รอนะ
โอเคค่ะรอได้ค่ะ
ม
นานเท่าไหร่ก็รอ
รอรอบรรยากาศ รอวิว
อ๋อเดี๋ยว
เออเดี๋ยวโทรกลับเด้อ บ้านนั้นเกิดล้อดอก
วันนั้นเกินแล้ว
อืม
อ่
นี่เนาะ
รอได้
า
นี่เนาะ
ดอก
ว่า
เข้ามาเรื่อยๆพี่น้องขอบคุณลูกค้าหลายๆผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บอบอบ่ได้มีบ่ไปบ่ไปเดี๋ยวกลับ
ขอบคุณหลายๆจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง อัปเดตลูกค้าให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะก็คือว่ามาเรื่อยๆนะจ้ะเนาะมาเรื่อยๆมื้อเช้านี้ก็ ทีมงานอบต เพิ่นก็เข้ามากินกาแฟสดว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ยหวานทำไมแก เออ ถ้าหวานเดี๋ยวมันเสียค่ะ
ไม่ถ้ามัน
ขอบคุณหลาย ๆ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า
เฮงๆปังๆนะคะยายนุ้ยหัวล้าน
ว้า
ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะ
รับรัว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 เลยค่ะ
จ้า เอ้ย ลูกค้ากับห้องใส่กล้องดีดีๆพี่น้องเขานะ อืม
จะติดตามยายนุ้ยอยู่ค่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ที่เกาหลี
เข้าไปเบิ้งอ่ะใน
เอ่อ
อันยังไงเจโย
ยูทูบเรา
นี่ เอฟซี หน่อยเกาหลีพี่น้อง
อันยังไงเจโย
อ่า
เอาหวานแค่น้ำผึ้ง
เอ้ยเนาะเพื่อล่ะเป็นแต่สร้างหลายพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายนุ้ยหัวล้านนำเนยด้วยจ้า
เนาะ
รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยพี่น้องอย่าให้เป็นหวัดเด้อสวัสดีจ้า